เนี่ย
นะครับโอเคอยู่นะ
อ๋อโอ้
ที่จับให้เบิ่งเลยนะครับ
นะครับ โอ้ มันสูงถึงแม้จะบเสมอกันแต่เขียวนะครับเขียวเขียวขึ้นเลยนะครับ
เบิ่งดามกับดามจอบเนี่ยครับ
ถือว่า มาได้ดีนะครับ
<laughs> กับดามจอบ
มันเป็นเม็ดแล้วครับนี่
<laughs> ประมาณ
โอ
<laughs> เกือบนะครับ
้ เกือบเม็ดนะครับ
กับดามจอบ สีบอกอีกแนวหนึ่งครับ แพงโกล่านี่ ที่มันนอนที่มันเลื่อยไปนี่ หมายถึงว่าเร่งเร่งรากครับ มันจะทำให้
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้มันจะทำให้มันเขียวไวครับแล้วก็ขึ้นไวครับ
ครับ แล้วสวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เฮากลับมาอยู่ที่กอบโชคโคกหนองนานะครับกอบโชคโคกหนองนาเดี๋ยวจะมาเบิ่งสูตรในการจัดการหญ้าแพงโกล่านะครับเพราะว่าหญ้าแพงโกล่าเพิ่นหลายขนาดครับตอนนี้นะคือบ่ปลูกแล้วเขานะครับแต่ปลูกหญ้าแพงโกล่าเพื่อ เพื่อที่จะ ให้งัวนะครับงัวกับมีหลายนะครับงัวเป็นสิบกว่าตัวนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือโคกหนองนาเพิ่นนะครับกับมี ผลไม้รากไม้หลายนะครับนี่ นี่คือบ้านสวนเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ นี่คือมะกล้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นมาแล้วผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นจะจัดการอย่างไรนะครับ โอ้สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ พอดีพา เอฟ ซี มา อัปเดตนะครับอัปเดตที่เราเคยมาคาดนาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เราเคยมา
อ๋อ อ๋อ
ปลูกนะครับที่เรามาปลูก
อ๋อสุดสุดเก่าครับบ่
ชุดเก่าแม่นครับแม่น
อ๋อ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 
ตอนนี้นี่คืออันนี้คือหญ้าอย่างเนาะครับ
ตัวนี้แพงโกล่านั่นแหละครับผม
แพงโกล่าเนาะ
ครับ
ที่เราที่เราปลูกกันมื้อนั้นเนาะครับเนาะ
แมนครับ
เออมานี้ อยากสอบถามนะครับมันคือขึ้นงามแน่นอนเฮาตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันอายุประมาณจักมือแล้วครับนี่จักจักเดือนแล้ว
มันน่าจะประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับประมาณ
โอ้เดือนกว่าๆ
สามสิบสี่สามสิบห้ามื้อนี่แหละครับ
โอ้ยังบ่ได้ตัดเลยบ่ครับนี่
ยังครับผมว่าสิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์
โอ้
ตัวนี้ว่าสิไว้เฮ็ดพันธุ์
จะเอาตัวนี้เห็ดพันธุ์เลยเนาะครับ
แม่นครับก็จะขยายขึ้นไป้ข้างบนเรื่อย
โอ อืม ทางพุ่นก็จะขยายขึ้นแม่นบ่ครับ
ๆแม่นครับ
โอ
จะขยาย
้ อันนี้คืองามนะครับนี่
โอ
อ๋
้
อ
มันอันนั้นแน่นั่นล่ะ งัวน้อยลอยมากินนี่บ่
โอ้ สังเกตนะครับ
กะโอเคอยู่
นะครับนะ
กะขนาดมันก็โอ้เดือนกว่าๆโอเคอยู่เด้
นั่นครับ
นี่ครับ งามอยู่
ถอนมาเบิ่งดูครับจากต้นต้นยาวๆนะครับมีปะ
ยาวๆ
นี่ให้ให้เอฟซีได้เบิ่งดูครับ
มาทางนี้ตรงตัวนี้งัวน้อยมัน
อันนี้คือหญ้าแพงโกล่านะครับแพงโกล่าที่เพิ่นที่เพิ่นปลูกมาครับ
อันนั้น แพงโกละ โอ้
เดี๋ยวเขาจะถามสูตรเพิ่นนะครับว่าเพิ่นเพิ่นไซอย่างนะครับ ยาวอีหลีนะครับ
ยาวครับ
ขึ้นเป็นศอกแล้วครับ
<coughs>
นี่นะครับ
นี่ครับ
เนี่ยโอ้ ครับโอ
<laughs> นี่นะครั้บ เดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะครับนี่
เดือนกับห้าหกมือนี่ครับ
โอ้โห นะครับ
นะครับต้นนี้
คือบาทนี้ไอ ผมจะถามแทน เอฟ ซี เลยครับ
ครับผม
เวลาเฮาเวลาเฮาตั้งแต่มื้อนั้นนะครับตั้งแต่มื้อนั้นนี่เฮาใส่อย่างนี้ครับมันจะงามแบบนี้ครับ
กะปลูกได้ ประมาณ สิบมือครับมันเป็น
สิบมื้อ
มันเป็นตอขึ้นเท่ากับลงปุ๋ยคอกครับ
ปุ๋ยคอกก่อนแม่นบ่ครับ
ครับปุ๋ยคอก
ปุ๋ยขี้ควายขี้งัวขี้ควายเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
มันก็ จะตั้งสิบมือกับประมาณ สองข้อมือครับ
อ่า
เอาลงปุ๋ยคอก
ครับ
แล้วก็อีกประมาณ ลงปุ๋ยคอกปุ๊บอีกประมาณ สี่ห้ามือครับ
ครับ
เท่ากับใส่เคมีเลยครับ
โอ้
ใส่สูตร
เคมีนี่คือ
ไอตัวที่
ยูเรีย
ทั้งหน้าสูงๆนะครับ
ตัวที่ทั้งหน้าสูงๆคือ
ครับสูตรทั้งหน้าสูงๆแม่นครับอันสูตรใดก็ได้ครับทั้งหน้าสูงๆครับเพราะตัวนี้มันจะเร่งเร่งรากครับ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่บ่ อ๋ อ
มันจะทำให้ปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้มันจะทำให้มันเขียวไวครับแล้วก็ขึ้นไวครับ
อืม ครับ แล้วแล้วการจัดการน้ำนี่ครับการจัดการน้ำ
ตัวนี้ของผมมันอยู่ใกล้ใดแน่มันใกล้ใกล้ที่ปั๊มน้ำผมปล่อยเขาเลยครับ
ครับ อ๋อ
แต่ตัวอื่นมันจะเป็นระบบอีกไอสายน้ำพุ่ง
โอ้ เดี๋ยว
กับสปริงเกอร์ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเนาะครับเนาะโอ
ครับผมผม้จัดการ
อันนี้คือประมาณสามสิบสี่มื้อเนาะสาม
แม่นครับ
สามสิบสี่ถึงสามสิบหกวันนะครับนี่
แม่นแม่นแม่น
นี่
ถ้าจำบ่ผิดประมาณนี้นะครับ
คือเบิ่งเลยนะครับนี่ เนี่ย
นะครับโอเคอยู่นะ
อ๋อโอ้
ที่จับให้เบิ่งนะครับ
นะครับ โอ้ มันสูงถึงแม้จะบเสมอกันแต่เขียวนะครับเขียวเขียวขึ้นเลยนะครับ อ๋อ แสดงว่าตัวนี้นี่เอาไว้เห็ดทอนพันธุ์เนาะครับเนาะ
อันนี้ แม่นครับเอาไว้เฮ็ดทอนพัน
โอ้
นี่ครับเบิ่งดามกับดามจอบเนี่ย
ถือว่าถือว่า มาได้ดีนะครับ
<laughs> กับดามจอบ
มันเป็นเม็ดแล้วครับนี่
<laughs> ประมาณนี้เกือบเลยครับ
โอ้ เกือบเม็ดนะครับ
ดามจอบ ได้อยู่
แล้วเวลามันออกถ้าถ้ามันนอนไปเนาะครับมันมันจะออกแบบนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
นี่ นี่แพงโกล่ามันจะออกแบบนี้นะครับถ้าถ้าสมมุติว่ามันนอนเนาะมันจะชี้ขึ้นโอ้
อ่า สิบอกอีกแนวหนึ่งครับ แพงโกล่านี่ ที่มันนอนที่มันเลื่อยไปนี่ หมายถึงว่าระยะมันยังยังห่างอยู่ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้ามันถี่ปุ๊บถ้ามันออกถี่ปุ๊บมันจะตั้งขึ้นเลย
โอ
ก็คือมัน้มันจะหาพื้นที่ที่ว่ามันเลื่อยไปเรื่อยเรื่อยหาพื้นที่ขึ้นครับถ้ามันมีพื้นที่ขึ้นมันจะตั้งสูงขึ้น
อ๋อ โอ้ที่ที่มันที่มันนอนนอนไปถ้าเขาปลูกห่างนี่คือมันสินอนนอนไปก่อน
นอนไปครับ
นอนไปก่อนเนาะ แล้วแล้วพอมันได้ที่มัน แล้วมันจะตั้งแบบนี้บ่ครับ
แม่นครับมันจะเลื่อยเลื่อยหาพื้นที่มันจะเกิดคือ
อ๋อ
มันจะเกิดให้ที่ที่สุดนะครับ
ครับ
แพงโกล่านะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้ผมสังเกตแล้วผมปลูกเลย
อ๋อ
ตรงใดที่มันห่างนี้มันจะเลื่อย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 ไปเพราะเพราะมันได้ที่ปุ๊บมันจะสูงขึ้นเลยบัดนี้
โอ้ นี่นะครับ เพราะว่าอันนี้คือประสบการณ์ของเพื่อนเลยนะครับ ที่เพื่อนปลูกนะครับ
แม่นครับ
โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตของช่องสองเด็กน้อยนะครับ ก็คืออันนี้นี่คือประมาณ สามสิบ กว่าวันนะครับเฮาก็ได้ฮู้สูตรแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ